มาดูกีฬาอื่นๆกันบ้างนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการประกาศอำลาแขวนแร็กเก็ตอย่างเป็นทางการของราฟาเอล
อา
นาดาล
อื้อฮือ
แล้วบรรดาแบบโหนักกีฬาหลายคนนะก็ออกมาแบบ
ใช่ครับ
แสดงความเขาเรียกอะไรเหมือนชื่นชมอะ
ยิ่งใหญ่มาก
ความยิ่งใหญ่ของราฟาเอล
โอ้
นาดาล
มาด้วยคำว่าพรแสวง
อืม
นะครับสำหรับนักเทนนิสคนนี้นะครับผมว่าเขาเหมือนโรนัลโด้ครับคือมาด้วยความยากลำบาก ตีเทนนิสคอร์ตดินมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเราน่าจะอยู่กันมาตั้งแต่ยุคแทมมี่กับพาราดอนนะ
<laughs> ใช่
คนคนนี้ราฟาเอล นาดาลเนี่ยมาทีหลังพาราดอนศรีชาพันธ์ด้วยซ้ำเคยเจอในวิมเบิลดันนะครับแพ้พี่บอลของเราด้วยนะแต่เรามาถึงยุค
อืม ใช่โอ้ตอนนั้นที่พี่บอลแบบพีคๆเนาะ
ใช่ครับเรามาถึงยุคที่นาดาลแขวนแร็กเก็ตครับ คุณผู้ชมครับ
คุณจะพูดอะไรคะคุณจะพูดว่า
ก็เขาก็ยืนยงคงกระพันเราก็ดูกีฬามานานจริงๆนะครับลาฟาครับลงเล่นรายการสุดท้ายที่เขาเคยบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเขาจบเดวิสคัพเนี่ยเขาจะแขวนแร็กเก็ตแน่นอนนะปรากฏว่า
<laughs>
โอ้โห
โอ้โหดูแต่ละคนที่มา
นี่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยเบคแฮมก็ไอ้นี่ด้วยนะครับ ก็เนเธอร์แลนด์ชนะทั้งคู่สเปนไปได้ครับจริงๆคือนาดาลเล่นประเภทเดี่ยวก่อนแพ้
ค่ะ
ฟานเดอร์ซานชูมือ80ของโลก 4-6 4-6 อัลคาราสมาตีตื้นให้สเปนเป็น1ตีเสมอ 1-1 หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอัลคาราสไปจับคู่กับมาเซลกาโนเย่ ก็ไปแพ้ 2-1 ทำให้สเปนตกรอบแล้วฮอลแลนด์อันนี้คือเดวิสคัพเขาเป็นทีมชาตินะ ก็เข้ารอบต่อไปนะครับก็หมดหน้าที่แล้วสำหรับ ราฟาเอล นาดาลกับทีมชาติสเปนนะพอหลังจากจบรายการก็ตามที่เขาบอกครับเล่นอาชีพมา 23 ปีนะครับเขาก็ประกาศแขวน แร็กเก็ตอย่างยิ่งใหญ่นะฮะเป็นแชมป์แกรนด์สแลม 22 สมัยฮะโดยเฉพาะเฟรนช์โอเพนโอ้โหเนี่ยครับตอนที่เสื้อเขียวแบบนี้เลยนะครับ
อื ม ยังหนุ่มยังแน่น
ความน่ากลัวของมาทาดอร์ฮะคือ โหดมากเป็นนักเทนนิสที่ใช้คำว่า ทลายกฎ การตีเทนนิสแทบจะทั้งปวง
แล้วเราอ่ะเคยจำได้ว่าเราเคยคุยกันในตอนสมัยเราทำงานด้วยกันก่อนหน้านี้เนอะป๊อป
ครับ ครับ
ว่าเขาเป็นนักเทนนิสที่ดูจะยืนระยะยาวๆน่าจะยากเพราะ stroke การตีเขาการเบรกเข่า
โอ้โห ใช่สไลด์ตีฮะ
อะไรหลายๆอย่างมันดูเออมันดูร่างกายพังอ่ะ
โห
ปรากฏ
นาดาลใช้แรงมากกว่าคนอื่น2เท่าครับ
ใช่เนาะเราเคยคุยเรื่องนี้กันเราจำได้เลยแล้วปรากฏว่า
ใช่ครับ
แบบพี่ประหลาดใจเหมือนกันนะที่เขาอยู่ แบบนานถึงแม้โอเคในช่วงท้ายอาการบาดเจ็บมันจะมารบกวนเขาเยอะมากซึ่งก็ด้วยอายุอะอย่างเฟเดอเรอร์เองก็เหมือนกันอาการบาดเจ็บมารบกวนอย่างนาดาลก็เหมือนกันนะคะที่เขาก็พยายามจะแบบ
ใช่ครับ ใช่ ครับ โหหน้าอย่างใส
เออดูดีสมัยยังหน้ายังใสอยู่อะ
ไม่แต่สิ่งที่เขายอดเยี่ยมมากๆเลยคือคนสเปนน่ะคนอาร์เจนตินาคนสเปนเกิดมากับคอร์ตดินครับ
อืม
พวกเนี้ยก็จะโดนค่อนคอร์ตว่าโอ้
ได้แต่ขอดดิน
คอร์ต hard court เต็มที่ก็เก่งแล้วไม่มีทางได้แชมป์คอร์ตหญ้าหรอกนี่ได้ออสเตรเลียโอเพ่นได้วิมเบิลดัน
อืม ใช่
ได้ US
อืม
คือก็ได้โกลเด้นสแลมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับออสซี่โอเพ่นเนี่ยคว้าไป2เฟรนช์โอเพ่น14 สมัยวิมเบิลดัน2 US Open 4นะฮะ
สุดยอดเนาะ
โอ้โหเรียกได้ว่า เขากับเฟเดอเรอร์โนวัคโจโควิชรวมถึงแอนดี้เมอร์รี่นี่คือ ยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
แต่จะบอกว่าคนที่พูดถึงเขามีมากมายเมื่อกี้ในภาพมีเซเรนาวิลเลียมใช่ไหมมีเบคแคมมี
เบคแคม อิเนสตา
อิเนสตาแต่คนที่พูดถึงเขาแล้วเราอะรู้สึก
อินที่สุดเนี่ย
อินที่สุดคือคนนี้ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์ค่ะ
ครับ
ที่ก็ได้โพสต์แสดงความรู้สึกถึงราฟาเอลนาดาลว่านาดาลทำให้โลกเทนนิสภูมิใจ
อืม
ดิฉันจะร้องไห้เวลาพูดเรื่องนี้เพราะว่าจำได้ตอนโควิดอะที่แบบไอ้ล็อกดาวน์อะแล้วเขาก็
ผมก็เห็นด้วยฮะ ครับ
ทำวิดีโอคอลกันอะ
เออเออเออ
คือจริงๆคือในสนามเขาอาจจะต่อสู้กันแต่เขาเป็นเพื่อนกันนะ
คือ gentleman มากนะคู่นี้สุดยอดมาก
ใช่ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็เฟเดอเรอร์พูดถึงนาดาลว่าในโอกาสที่คุณเตรียมจะปิดฉากจากกีฬาเทนนิส ผมมีบางอย่างอยากจะแบ่งปัน ก่อนที่ผมอาจจะหวั่นไหวไปกว่านี้ คือเฟเดอเรอร์เขาเป็นคนแบบ emotional เริ่มจากเรื่องที่ชัดเจนที่สุดก่อน
จอม sensitive ไปแล้ว
อย่างเช่นคุณเอาชนะผมหลายครั้ง มากกว่าที่ผมชนะคุณเสียอีกคุณท้าทายผมในแบบที่ไม่มีใครทำได้
อืม ใช่
เวลาเจอกันบนขอร์ตดินมันเหมือนผมก้าวเข้าไปในสวนหลังบ้านของคุณ และคุณก็ทำให้ผมต้องเหนื่อยหนักเกินกว่าที่คิด
<laughs> เออ
คุณทำให้ผมต้องกลับมาทบทวนเกมเทนนิสของตัวเองใหม่ ผมคิดว่าผมอยู่บนจุดสูงสุดของโลก และผมก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ จนกระทั่ง 2 เดือนต่อมา ตอนที่เจอกันคือวงเล็บอันนี้อธิบายเพิ่มก็คือตอนที่เจอกันครั้งแรกปี 2004 เนาะ
อ่า
เมื่อคุณเดินลงสนามในอามี่ด้วยเสื้อแขนกุดสีแดงโชว์กล้ามแขน และคุณก็เอาชนะผมได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผมได้ยินข่าวลือว่ามาเกี่ยวกับคุณว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าทึ่งคนหนึ่งจากมายอร์กาผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ระดับ
อืม
generation ซึ่งอาจจะคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้ในสักวันหนึ่ง แต่มันไม่ใช่กระแสเท่านั้น
อืม
เราทั้งคู่เริ่มต้นเส้นทาง ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีร่วมกันมา และ 20 ปีให้หลัง อยากจะบอกคุณว่าคุณมีเส้นทางที่สุดยอดยากมากๆซึ่งในจำนวนนั้นคือแชมป์
อืม
French Open 14 สมัยที่ถือเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
คุณทำให้สเปนภูมิใจ คุณทำให้โลกเทนนิสทั้งใบภูมิใจ
อืม
โอ้ย
สุดยอด
น้ำตาจะไหล
เขาพูดไม่เกินจริงเลยครับเพราะว่าช่วงนั้นนะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ครับตียังไงก็แชมป์ตียังไงก็ชนะ
พอเจอกับนาดาลนะ มันเป็นคู่หยุดโลกอะ
ใช่ครับ
เราอยู่ที่ไหนเราต้องหยุดแล้วเราต้องหยุดทำทุกอย่างก่อนเพื่อมาดูอะ
แมตช์ที่เฟเดอเรอร์พูดว่าเขาแพ้นาดาลผมยังนั่งดูอยู่เลย แล้วก็มีเด็กหนุ่มคนนี้เฟเดอเรอร์แก้ไม่ได้กับบอลสูงที่เข้าแบ็คแฮนด์มือเดียวของเขาจนแบบ อย่างที่เขาบอกครับผมว่าเขาแก้ทางมานับไม่ถ้วน
ใช่
จนถึงขนาดมีครั้งหนึ่ง ให้เอา ข้างหนึ่งเป็นคอร์ตหญ้าข้างหนึ่งเป็นคอร์ตดิน
<laughs>
ครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งครึ่ง
ตีแล้วตีมาแล้วครับ
เออนะ
ลาอุลกอนซาเลสด้วยครับเมื่อกี้คือเขาเชียร์เรอัลมาดริดนะครับ
ใช่นะคะโอ้แอนดี้เมอร์รี่
แอนดี้เมอรี่ครับ
สุดยอดเนาะ
ใช่ครับก็ โหอีกกี่ปีแล้วฮะกว่าจะมี
น้ำตาจะไหล
จนทุกวันเนี้ยผมยังนึกไม่ออกเลยว่านักเทนนิสคนไหนที่ขึ้นมาแทนอังเดรีย อากาซี่แล้วมีวิธีการตี rising ball แบบอากาซี่นะ
มันดูสนุกนะ
ผมบอกเลยว่านาดาลเนี่ยนะโหหายากมาก
นาดาวเนาะใช่
คือไม่มีใครเขาทำแบบนี้ดีกว่าครับเหมือนกับว่าไม่ทำให้ตัวเองได้เปรียบครับ
อืม
เขาตีลูกเทนนิสดันขึ้นเนี่ย
<laughs> เอออ๋อเออ
<laughs> ถูกป่ะ
ใช่
มันดูเหมือนไม่ได้เปรียบแต่ว่ามันสามารถกินคู่แข่งได้
เสียดายเนาะ พวกเราแบบ มันเราโตมากับแบบเนี้ย
ครับ
ตอนนี้ก็ในตำนานระดับตำนานจริงๆก็เหลือแบบโยโควิชอะ
เหลือโนเล่คนเดียว
แต่โยโควิชก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าโยโควิชก็จะมีคนทั้งรักทั้งไม่ชอบนะ ไม่เชิงเกลียดแต่คือด้วย character เขามันแบบ
ใช่ เขาเป็นตัวร้ายใน ตัวร้ายนิดนึง
มันกวนๆอะมันไม่ได้แบบเหมือน
ใช่
เฟเดอเรอร์ราฟาเอลนาดาล
โอ้ยแต่นาดาลตอนขึ้นมาคนไม่ชอบก็เยอะนะ
เฟเดอเรอร์หนุ่มๆก็ไม่ธรรมดาโอ้โหแร็กเก็ต
ใช่ใช่ใช่โอ้ยคุยกันยาวแล้วเรื่องเทนนิสเนี่ย
ยาวละทั้งเบรกและเทนนิสเนี่ย
<laughs> เออ
ไปคือเราสองคนเห็นอย่างนี้เนี่ยเรื่องเทนนิสเราชอบดูนะ
โอ้ยผมชอบมาก
คุยได้เลยนะคะ
ครับผม